เพราะพี่ชายคนโตบวชอยู่ก็ต้องเป็นพี่ชายคนรอง
อ่าใช่แล้ว วันนี้วันดีนะครับวันวันนี้เขาเรียกวันมหาวันเนาะใช่ไหมแม่
เออวันดี
วันนี้วันดี
สิบห้า
สิบห้าเมษา
วันก็คือเหมือนวัน
เดี๋ยวลุงเอ็กซ์จะเป็นตัวแทนของลูกหลานนะครับ อ่า เดี๋ยวดำหัว
เดี๋ยวค่ะ
ไหว้ตากับยายนะครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรากราบก่อนกับกับ
อ่าทุกคนกราบนะครับ
กับปู่ย่าตายายเป็นตำแหน่งเนาะอ่ะกราบกราบเลย
โอ้โอเวอร์กราบสวยๆนะ
กราบครั้งเดียวนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ยังให้จ๋าเลย
ยังไงลุงเอ๊ะจะแทนลูกหลานใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะตัดหน้า
ไม่ให้ค่ะ
เลยก่อนนะ
<laughs> ปิดเสียงก่อน
เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะให้ตา
เสียงปิดเสียง
จะรับแล้ว
อ่า
ยังค่ะ
นี่อะไร เดี๋ยวก่อนอ่ะก่อน ปีใหม่ปีนี้นะครับ พ่อแม่ป้า คนก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับสุขภาพแข็งแรง ลดเถียงกันหน่อยเถอะรู้สึกช่วงนี้เถียงกันเยอะกันเหลือเกินทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งป้าเลย มันเหมือนสีสันแล้ว รวมตัวไปเที่ยวดีกว่าเนาะ ทั้งไปทั้งกันมา เราไปดูแบบ happy happy เนาะ ไม่ใช่มาปุ๊บแม่ก็แซะพ่อพ่อก็แซะแม่พ่อแซะป้าต้อยป้าต้อยแซะพ่ออย่างเงี้ยอยากให้ดูแบบ
สำหรับครอบครัวจะป้า
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ส่วนมากก็จะปากนัก อ๋อ
ก็ลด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 เรื่องแซะกันหน่อยแต่มันก็มันมันก็มีความสุขดีแซะถ้าคนไม่พูดกันมันก็ไม่ พูดดีดีกว่าไม่พูดเนาะ
ป้าเสียงเลย
เอาแบบว่าพอหอมปากหอมคอเนาะ
หอมปากหอมคอ
อ่า
แซะแบบรุนแรง
เสียงรำคาญ
แล้วสุขภาพขอให้ปู่ตาเป็นไงตาโมก
ก็ตาโม่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ สัญญาว่าหกสิบห้าจะเลิกก็ไม่ใช่เลิก
เลิกทำอะไรพี่
เลิกทำสวน
ใช่เราเราเคยคุยกันไปแล้วดีลนี้
ไม่ได้ไม่ได้จะไป
เลิกทำสวนเนาะ เลิกทำสวน เพราะว่าทำไปก็มัน ก็ดีนะ ดีมันถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แต่อย่าไปทำแบบเยอะแล้วเพื่อหวังผลตอบแทน เพราะว่า
เหนื่อยนะ
มันเหนื่อยแล้วก็มันมากกว่านั้นแต่การการทำงานเพื่อหวังผลตอบแทนเนาะ
น้ำจิ้มย้อย
ครับ ประมาณนี้ ก็ ขอให้พ่อเบาๆมั่งไอ้สุราไอ้ก็พูดก็ไม่ได้ไอ้ก็กินอยู่
อืม <laughs> กินให้น้อยลง เพราะมันเมาเท่าเดิม ใช่ไหมพี่ โอเคโอเค กินน้อยลงก็จะเมาเท่าเท่าเดิมได้
ก็คือสุขภาพมันลดลง
ครับ
ผมรู้สึกถอย ประมาณพ่อน่าจะอยู่ได้ละไอเรื่องสวนเรื่องอะไรอย่าไปทำเยอะนะ
พยายาม
พยายาม
จะว่าหยุดมันได้อะเนาะ
ยาสามวันขวด
ไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
ยาขวด
ไม่ต้องคิดแบบเผื่อไปข้างหน้าเพื่อลูกหลานแบบขอคิดถึงตัวเองนิดนึงว่าอ่ะตัวเองหน่อยหนึ่งประมาณนี้
อะไรอ่ะ
เพราะลูกหลานก็ไม่กล้ารับปากว่าจะไปต่อหรือ
อืม
เออ
เปล่า
ประมาณนี้เนาะหมอเนาะแล้วก็ แม่เนาะแม่ก็ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรมีอะไรก็ทำไป เนาะไม่ต้องไปตามพ่อแล้วพ่อไปไหนก็ปล่อยเถอะ
โอ้ตามมา
เนาะ
ตามทุกอย่าง
ประมาณนี้เออ
ไปเลยไปเลย
ก็ต้องมาคุยกัน เบาๆไม่แซะกันเนาะ
อืมอืม
ประมาณนี้แล้วก็เวลามีปัญหา ก็ ระบายก็ได้เนาะ ระบายก็ระบายในกลุ่มนั่นนะแม่เนาะระบายใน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 ครอบครัวเราเลยไม่ไม่ต้องไประบายออก สื่ออื่นดีกว่าประมาณนี้
ใครไม่เนอะ
บอกไว้ประมาณนี้ป้องกันไว้ดีกว่าจะทำประมาณนี้
อืม
อันนี้บอกเมียปะเนี่ย เหมือนแม่จะไม่ได้ระบายออกสื่อ
<laughs>
เออ
เลยนะ
เออ
แม่แค่ในครอบครัวโลก
เดี๋ยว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 จะเสริมป้าต้อยนิดนึง อ่าตอนนี้ป้าต้อยเดี๋ยวเราให้ป้าต้อยฟัง
บอกแม่ปะเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอยากให้ป้าต้อย ค่อยๆลดละเนาะอันอันนั้นนะครับเนาะป้าต้อยเนาะลดละอันนั้นเพราะว่าปอดปอดเราปอดเรา
ไม่ใส่อะไรนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มันจะ มันจะหนักไปเนาะ มันจะหนักไปตอนนี้ท็อป
หมายถึงบุหรี่เหรอ
ท็อปเลิกละเลิกร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับอืมเลิกเลยมาได้สักสองเดือนนี้นะ <laughs> นะก็เลยก็เลยขอคุยกับป้าเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยว เวลาเราเหลือไม่มากป้าน้อยป้าเพราะว่าเรา อีกไม่กี่ปีก็จะแปดเก้าสิบแล้วเนาะนะครับมันก็แค่นั้นนะครับเก้าสิบปีก็ถือว่าเยอะแล้วพวกเรา นะครับก็เลยอยากให้แข็งแรงไว้เยอะๆเนาะ
ยังไม่เจ็ดสิบเลย
เออนะครับประมาณนี้ครับไม่
เรื่อง บุหรี่
อ่าอ่าต้อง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 แผนลดนะครับลดแล้วละแล้วก็เลิก
เอาก็รักนั่นแหละใช่ไหม
เนาะ ใช่ใช่ใช่
ก็
ใช่
ต้อยก็เนี่ยแหละเรื่องบุหรี่นั่นแหละก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละเนาะ
<laughs>
ก็ต้องสูบเยอะ ลด ตอนนี้วันหนึ่งสูบกี่มวน
มีม้วนอ่ะ
สองชั่วโมงห้ามวน
คีโม สองชั่วโมงห้าม้วน
ถามงี้ดีกว่าซองนี้ได้กี่วันดีกว่า
ใหญ่
ซองนี้ได้คุ้มวันไหมไอ้คุ้มวันไหม
ใหญ่ก็ไม่หยุดสักทีอ่ะ
ไอ้แพ็คนะหรือผมฟ้องจะแย่
ตอนหนึ่งกี่วัน
ใช่ใช่
ต้องพยายามลดบุหรี่เนี่ยลดให้ได้
คือคืออย่างนี้ป้าจะบอกว่าคือในห่วงเวลาเนี่ยประกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ครอบคลุมละสองคือพอเราเข้าโรงพยาบาลทีตอนเนี้ย มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนาะมันเป็นเรื่องของคนที่ต้องไปดูแลซึ่งมันมันมันเสียมีแต่เสียกับเสียนะแม่แม่เนาะประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย
ของครอบครัวเก่านั่นแหละคนป่วยนั่นแหละมันจะแย่
ใช่ใช่นะครับ เดี๋ยวเงินทองที่เราเก็บไว้อะมันจะ <laughs> มันจะไม่ได้ทันใช้
ท้ายนี้
<laughs> ไม่ใช่อย่างอื่น
ท้ายนี้ขอรหัสขอรหัสตู้เซฟด้วย
เออใช่ขอรหัสตู้เซฟด้วย นะรหัสตู้เซฟเผื่อเป็นอะไรฉุกเฉิน
ขอรหัสตู้เซฟด้วยกับกุญแจ
<laughs> กุญแจเนาะใช่ใช่ใช่ อ่า นะครับ
อ่า
อ่าทุกคนเอามาลัยให้
โอเคอ่าทุกคนให้มาอะไรให้
พี่อาเอ็กคนโตไปให้โปอ่า
ให้ปู่นะ
อ่านี่ไอโปให้ให้ยายป๋า
อันนึกว่าเอาพวงมาลัยมาให้
อ่าไว้ให้ให้ให้ป่วยนะ
พี่ไอโปให้
เอา
อ๋อครับ
อ๋อน้องให้จ๋าเหรอคะ
ให้จ่ายนะคะ
น้องให้จ๋าใช่ไหมให้เอาไม่จุ๊บเลยนะ
อ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จุ๊บด้วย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 
ให้ใครก็จุ๊บคนนั้น
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่า
อ่ะจุ๊บให้ทั่ว
จะเป็นฟันแล้วนะ
เอาเอาให้ใครจะให้ใคร จะให้ใคร
ดูนี่นะครับ
จะให้ใครก่อน
รับดูตาจะมาดู
no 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 เอาไปอันเดียวเอาไปอันเดียวอ่ะ
จะจะให้ใคร
ให้ใครไม่ใช่แม่นี่ใคร
พี่อีอันนี้ให้ยายๆอ่ะไอไออุ่นเอาให้ตาโม่งหรือยายบวยก็แล้วแต่เอาให้เลยนะ
ให้เลยนะ
เออเอาให้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ไอโอไอเอื้อเอื้อเอื้อ
เอออย่าแบ่งแบ่งให้ยายบ๊วย
เดี๋ยววันนี้มันจะมีปัญหาต่อกันลูก
เอาไปจะแบ่งยังไงวะ
เดี๋ยวมันไม่เท่ากันไม่ต้องแบ่งลูกแม่แบ่งมาให้แล้ว
ให้เลย
แม่แบ่งให้แล้ว
เออแก่หมดอ่ะ
ของจ๋าของยายอยู่ตรงนี้ไงอันนี้ของจ๋า
อ๋อองศาไม่ได้จุ๊บองศาไม่ได้
โอ้ตะโมกได้
ตะมุกมีแล้ว
จุ๊บ
แล้วน้องเอาไปให้จ๋าน้องไปเอาที่ตะโมกมาให้จ๋าตาตาเป็นหนี้จ๋าอยู่
อ๋อตะมงมีแล้วตะมงมีแล้ว
อ่านอ่าน
มาค่ะทวงต่อหน้านี่แหละ
โอ้ยอย่างนี้
อันนี้แจก
ฮะ วันนี้เป็นวัน
บอกบอกว่าทวงก็อย่างแน่
วันนี้วันพญาวันไปทวงอยู่
ฮะ วันนี้กับวันนี้เป็นวันนี้อ่ะ
มันไม่เอามัน มันไม่เอามัน
เออนะเออ
โอเค
เอาเอาน้องไปจุ๊บ
เอาเราไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บไป
ให้หาให้หา
เอาเอาน้องไปจุ๊บโอ้น้องอยู่ในความเสี่ยงสูง
อ๋อนี่เงินสดหมดเลยใช่ไหมนี่
อืม
นี่ของคนนี้หมดเลย
ใช่
อ๋อยังไม่ได้โอนใช่ไหมอันนี้
เออเดี๋ยว
ให้จุ๊บทีละคนนะ
จัดการต่อไป
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งสองคน
จะบอกจะบอกจะบอกอย่างหนึ่งเป็นแจ็คพอตโชคดีว่าเงินสดณวันนี้เป็นเงินเอ็กเองหมอยังไม่ได้โอนให้นะ
กัน
ยังมีช็อตสอง
อ๋อ
<laughs> อันนี้เงินสดของเอ็กเอง หมอมีเงิน
อ๋อค่ะ
เออ
เนี่ย
โอ้ปล่อยมา
มันมีช็อตสอง
อ่ามีช็อตสองช็อตสอง
ต้องโอนเข้าบัญชี
โอ้ยถ้าคลิปนี้ไปถึงเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะมาทวงตังค์สามคนนี้ได้แล้วเนี่ย
นี่คืนนี้ก็ทวงแล้วแหละ
เออ ตั้งเยอะ ตั้งเยอะ
นั่งทวงทวงต่อหน้าต่อตานะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเพื่อเป็นสักขีพยานนะ
สักขีพยาน
ทุก ฮะเนี่ย
ทุกคนจุ๊บตา
เพื่อเป็นสักขีพยานนะทุกวันนี้นะมาได้บนอย่างอื่นจะบนเรื่องบุหรี่อย่างเดียวเลยอันนะ
เอาไปให้ตามงด้วยเอาให้
บุหรี่นะ รู้จักภาษาเรื่องบุหรี่อย่างเดียวละอย่างอื่นบอกว่าเล่าเรื่องเมืองมัน
เขาเขาไม่สูบบุหรี่แล้วเขาไปเคี้ยวใบกระท่อม
อ่า
เออ
จะได้มีแรงในการกวาดบ้าน
ยายยายลูกอมไม่ได้อม
นะ <laughs>
ไอ้อม
มาช่วย
อ๋อให้ตะมงบ้าง
โอ้ไหน ตาตาปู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 เออปูปูเออปู
ไอ้
อยากน้อยลง
ปู เดินกันนะแกเออ
ขาแล้ว